ตอนนี้ รุด
ลองเลย ข่าวดองดองเลย โอ้เท่าไหร่แล้วแม่100 ตัว 110สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมพาพี่พาน้องมาเลาะเบิงลานดอกจานคือเก่าครับหลังจากบ่ได้เข้ามาประมาณ2 อาทิตย์ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิงดูว่ามีกิโลกิโปมคือเก่าบ่แต่ว่าเท่าที่เห็นอยู่นี่ก็เห็นแม่ค้าเพิ่นนั่งนับหลายอยู่ครับผมย้ายไปคือเก่าพุ่นละ หลังจากช่วงอาทิตย์เมื่อกี้เนาะครับเนาะพายุเข้าเพิ่นก็ว่ามันก็พอมีอยู่แต่ว่ามันก็มีน้อยมันก็เลยราคามันก็แพงแน่ แต่ตอนนี้พายุเบิดแล้วเดี๋ยวเขาจังไปถามเพิ่นเบิ่งว่ามันราคาเท่าใดจังใดแล้วเนาะครับเนาะ มันกำลังนั่งนับเลย ตัวใหญ่ๆคือเก่า ร้อยต่อร้อยเท่าไหร่ล่ะครับตอนเนี้ย110 บาทนะครับเด้อเบิ่งของพี่เรา ตัวใหญ่ๆคือเก่าเด้อครับเด้อหลังจากฝนตกแล้วมันก็โอ้แต่ว่ามันลงมาราคาลงมา110 บาทคือเก่าแล้วเด้อครับ ส่วนว่าช่วงบางหันมันขึ้น120 130พอฝนหยุดพายุหยุดมันก็มาอีกคือเก่า ถ้าฝนบ่ตกอีกแดดออกอีกจักหน่อยราคาอาจสิลงกว่านี้หรืออาจสิขึ้นกว่านี้ราคามันก็แล้วแต่เนาะครับเนาะคันได้มาหลายมันก็ราคาถือเป็นปกติ แต่ว่าช่วงนี้มันสิอยู่ราคาประมาณนี้แหละครับ110 120มันกำลังนั่งนับกันเลยครับ เนี่ยพี่น้อง นะ <laughs> หลังก็มีเด้อ พี่น้อง ย่างเขาไปเบิ่งข้างในดูลูกค้าแล้วก็มาหลายแล้วโอ้ หาวหาวคือเก่าเลยนี่ <laughs> บ่ได้เอาไปใหม่ออกก็ยังหาวเลยพุ่นน่ะโอ้ย พี่น้องเอ้ย หาวดองดองเลย ดีดดองดองคือเก่า เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยซ้ำราคามันกำลังดีตอนนี้ นะพี่น้อง นี่ครับ พนักงานใส่ขี้ เราก็ลั่งใส่ขี้ให้พร้อมเมื่ออยากได้แบบสดก็มีแบบใส่ขี้ก็มี ร้านดอกจานครับผม นะ แม่เรา นี่คือเกาอุ้ยมีแมงอันนี้ตัวนี้พี่น้องแมงทับแมงทับ อันนี้แมงทับถุงเท่าไหร่แม่
แมงทับ120จ้า
120เด้อครับเด้อเห็นบอกปีกเหลี่ยมๆงามๆเลยเด้อ พี่น้อง หัวมันคือบอกไปเห็นชัดนี่เด้อยู่ในใบไม้ นี่คือเก่ากิ๊บโป้มเลยแม่
พี่ปม110
100 ตัว 110เด้อครับเด้อลงมาหลายเลย ลงมาแล้วเห็ดปวกแม่แล้วก็มีจานหนึ่งกบหน้า มากาโบก ละหมากลากไม้คือเก่า เราก็ ใส่ขี้คือเก่า พนักงานใส่ขี้ ใส่ขี้แล้วเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย นี่นะครับเด้อใส่ขี้120นะครับยังใหม่ๆอยู่นะครับเด้อบ่แม่นว่าเอาโตตายโตเน่ามาเฮ็ดเด้ใส่ขี้แล้วก็ยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่สดๆคือกันเด้อครับเด้อแต่ว่าถ้าเป็นโตสดเฮาเด้ครับ100เท่าไหร่100ต่อ110เด้อครับเด้อ นี่ล่ะ ใส่ขี้ให้แล้วบวกค่าใส่ไปอีก20 บาทเด้อครับเด้อ หรือว่าไผอยากเอาไปเฮ็ดเองก็เอาโตเป็นๆสดๆไปเลยโอ้นะห้างโตเรา โตนี่สดๆเลยครับโลนึงบ่ครับนี่ โลเท่าไหร่ครับตอนนี้ โลละ400เด้อครับเด้อเบิ่งนะ แม่มันก็ยังอยู่นี่เลยสดๆข้างหลังกับแม่นแน่นับ พนักงานนับอยู่ข้างหลัง นะ คือเราก็ขายต่อคือกันไข่ จิโป่มมีคือกัน นะครับ ลานดอกจานมือนี้ บรรยากาศคึกคักครับผม อันนี้ขายเป็นจานบ่ครับว่าเป็นจังไดครับเนี่ย
เป็นโลค่ะ
จานละโลบ่ครับเนี่ย
แม่น
โลเท่าไหร่ล่ะครับ
400
โลละ400เด้อครับเด้อ
500 ลงเรือ 400
โอ้ราคามันลงแล้วเด้อครับจาก500เหลือ400แล้ววะ เลือกเอาไปมักจานใด
เขาจูดมาใหม่ๆเลย
เพิ่นเอิ้นต่ออีหยังนะพี่
ตอนหัวเสือต่อ
ต่อหัวเสือเด้อครับเด้อคันต่อหลุมมันสิหน่วยใหญ่โตใหญ่ๆอ้วนๆเนาะครับเนาะอันนี้ต่อหัวเสือเด้อครับเด้อ
ครบจ้า
เห็ดเราก็มีเอาตุ๊ปูนก็หน่อยเห็ดละโงกเท่าไหร่นี่
150ค่ะโลหนึ่ง
คืองามแท้นี่ เห็ดละโงกจานเท่าไหร่ครับหน่อยๆนี่
100เดียว
ร้อยเดียวนะครับเห็ดปวกเห็ดตะไคร้หน่อยแล้วก็ตัดขาให้เรียบร้อย นี่มันอย่างน้อยบ้านทางผุนโอ้ สดขนาดเลยปลาบืน <laughs> ปลาบืนออกมาแล้วสองสามตัวอยู่ของเจ้า <laughs> ปรากฏสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ โลเท่าไหร่นี่ครับ โลละ200นะครับ โอ้ สดขนาดเนาะปลาเรา ปลาบืนแล้ว สดบ่สดก็เบิ่งเอาโลด <laughs> นี่เราโตพอดีโตงามๆเลยนะครับ ปลากดโลละ200ปลากายก็มี พวกญี่ปุ่น
ยังแน่บ่บอกบ่ว่าแต่เขาเจ้าสิว่า
คนหลายอยู่นะครับเด้อร้านดอกจานมื้อนี้ดูนะ โอ้ยแม่เราก็มาโพดโพเท่าไหร่แล้วแม่100ตัว110อ๋อตัวใหญ่ๆแดงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อแม่เรานับใหม่ๆเลยนั่นนั่นเสร็จละเสร็จละโอ้ยไปเลยไปทางนั้นแล้วไปแล้ว <laughs> 100ตัวตัว110 บาทเลยครับเด้อบางเนี่ยตัวมันโอ้ยตัวใหญ่ๆคือเก่าเลยครับ แม่เราขายอยู่นี่ละ100ตัว110 บาท ตัวใหญ่ๆเลยน้องงัวก็มองงัวหมูปลาก็มีคือเก่าครับผมแม่แล้วก็นั่งขายอยู่หม่องเก่าแล้วนี่ละ ข้างๆคือเก่า มาเด้อมาเด้อกิโปมกิโลแม่เรา คุณ ทางคุณก็บ่มี ว้า คือบ่มีกิโปมกิโลคือเพิ่นบันทางนี่ ปาดโธ่ เอ้ยมันคือมีย่ามนี่เฮ็ดอันอีหยังก็เฮ็ดผอ มันหลงฤดู เฮ็ดผอไฟ ถุงเท่าไหร่นี่150เด้อครับเด้อมันหลงฤดูแล้วอ่ะ อ๋อแต่ว่าปรากฏเรามาสดคักแท้ ร้อยเต็มอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปรากฏหน่อยเขาโลเท่าไหร่นี่250เด้อครับเด้อปรากฏเราสดๆเลยยังลอยอยู่นะ ปลาย้อนคือเกาปลากายมีเบิดทุกอย่าง นี่แหละครับ ร้านแจ๋วแหววหวายสดเบอร์โทรก็ตามนี่เลยเด้อพี่น้องเด้ออาหารป่าตามฤดูกาล นี่ร้านดอกจานเฮา มื้อนี้สินค้าก็ยังคึกคักคือเก่า กีปอกกีโปม โอ้โหมีเวลากินข้าวเลย <laughs> ใส่ขี้โปมมาเลยครับมาเลยครับขอบคุณครับเพื่อนเดินมันอีหยังเฮ้ยนี่ มันนกมันเขียนมันหยังเด้อพี่น้องเด้อถุงเท่าไหร่นี่ ถุงละ40 บาทเด้อครับเด้อมันนกเนาะวะ นี่นะ เอ้ยสดๆเลยปรากฏมื้อนี้ปรากฏหลายเด้อครับเด้อมีแต่ตัวงามๆ คือต้มสมใส่บักขามหน่อยขามอ่อนพี่น้องปรากฏงามๆเลย ใส่ล่ะ <laughs> ฟองแล้วฟองขึ้นแล้ว <laughs> ฟองกำลังขึ้นแล้ว คุณเอาเบิ่งนะมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้องเด้อปลาเรา ปลากดปลากดอันนี้ก็กิโลกิโปมคือเกาของแม่เรากำลังใส่ขี้ นะครับ นะครับ บรรยากาศลานดอกจานมื้อนี้ถือว่าคึกคักครับผม มึงนะ พี่น้อง ย่างไปเบิ่ง กำลังนับคือเก่า ลานดอกจาน เอ้าของแม่เรามีอันนั้นเด้อนี่ มีเห็ดตาโลนำเด้อครับเด้อแม่ถุงเท่าไหร่นี่ครับ
50 บาท
50 บาทเด้อครับเด้อมื้อนี้มีเห็ดตาโลนำเด้อครับเด้อไปถามหาเห็ดตาโลหมากเมาก็มี
มันเป็นกลิ่นแมงดา
หมากเมา
แบบหอมค่ะ
ย่างจักจั่นแมงแข้งคอมีเบิดทุกอย่างเด้อครับเด้อ
ไปคั่วเราจะได้กินทันทีเลยค่ะ แมนค่ะ
อันดอกจาน
อันนี้ก็ไม่มีกลิ่นถ้าไปคั่วถึงจะมีกลิ่นแต่ว่า
ครับ งานในเบื้องทั้งนอกด้วยครับมื้อนี้เพิ่นมีสินค้าอย่างทางพุ่นเพราะว่ามื้อนี้ผมเข้าทางทั้งข้างทางพุ่นนะครับ ปลาแห้งปลาล่าปลาแดกมีเบิดนะครับ
80 บาทค่ะพ่อ เอาอ่อนนะจ๊ะ 20 บาท เจ้าเนี่ย
เด้อพี่น้อง กบนา กบนา นี่ครับ ข้าวเม่าก็มีคือเก่าครับ ข้าวเม่าแซ่บตะการ
ค่ะ ชิม
ข้าวเม่าอ่อนๆ เลย
อันเขาจอดทางในเขามีของทุกอย่าง 20 บาท มันจะมีพวกน้อยๆ นะคะ
เอ้ย ของเราก็มีตัวนั้น มันอีหยังนำเจ้าน่ะ มันนก มัน
มันนก มันเทียน
มัดจักบาทนะครับ
มัดละ 40
มัดละ 40 บาทเลยครับเด้อ แล้วมีมันนก มันเทียนนำ เห็ดปวกก็เหลือแค่นี้ดอก <laughs> จักบาทนี่ครับถุงหนึ่ง
180
180 บาทเลยครับเด้อ เห็ดปวกน้อย เฮ้ย ปูนา บักหอยนา กบนา
อันปวกยังนี่ เห็ดปวก
โอ้ เรากำลังนับอยู่ พนักงานนับจิโป่มเรา
หอยเดือจ้ะ อันนี้หอยหอม
นี่หอยเดือ หอยหอม หอยนา มีเบิดครับ
เอาแม่ตัว อันนี้หอยหอมพะนะ
นี่พี่น้อง
เออ หอยหนูก็หอม
นะครับ เอาย่างเข้าไปข้างในอีก นี่นะครับเด้อ ที่เรามานั่งอยู่พี้ แบบใส่ขี้ก็มี แบบหยังก็มี โอ้ย มันหอยหอมเราสิไต่ออกแล้ว สดหลาย หอยหอม หอยเดือ นี่นะพี่น้อง สดๆ เลยกำลังไต่อยู่
มาเด้อมาเด้อมาซื้อ
มาเด้อมาเด้อแล้วเฮ็ดเป็นถุงเด้อพี่น้องแล้วถุงใหญ่เท่าไหร่ครับพี่
150
โลหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
150 บาท หอยหอมเด้อบาท
106ค่ะ
หอยหอมโลละ160แต่ว่ามัน
ถุงละ100
มันโตใหญ่เด้อครับเด้อเบิ่งนะ เราเฮ็ดถุงละ100 บาท หอยหอมตัวใหญ่ใหญ่ครับ หอยเดือ หลายอย่างครับผม นี่ละ พี่น้อง บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักอยู่แล้วครับเด้อลานดอกจานมื้อนี้